รับสมัครเด็กข้างไข่1อัตรากูลองโทรไปดิผมจะมาสมัครเป็นเด็กข้างไข่ครับ
ครับพี่เอ็งไข่ใหญ่หรือเปล่าเอ็งไข่ใหญ่หรือเปล่าเอ็งไข่ใหญ่หรือเปล่า
ชื่อสกุลลือนามสกุลมองเฮ เฮ้ยเนี่ยแหละสิ่งที่กูตามหา เฮ้ยรับสมัครเด็กข้างไข่1อัตรากูลองโทรไปดิ120499
เออ
อ๋อครับฮัลโหลครับแล้วเด็กข้างไข่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับพี่ อันนี้ใครพี่
ผมจะมาสมัครเป็นเด็กข้างไข่ครับ
อ๋อไหวไหมเนี่ย
ไหว
เฮ้ยเดี๋ยวขอถามคุณสมบัติก่อนเอ็งเมื่อกี้ข้าพูดไปว่าขอไข่ใหญ่ๆเอ็งไข่ใหญ่หรือเปล่าเอ็งไข่ใหญ่หรือเปล่าเอ็งไข่ใหญ่หรือเปล่า เออ
ผม
เออฮะ
ผมไข่กำลังโต
อันนี้ เอ็งต้องมาเป็นเด็กข้างไข่ของข้าแล้วเองก็ต้องมาเป็นลูกน้องข้าด้วยนะเว้ย
แล้วผมได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวข้ามีเงินให้เองไง
ได้ครับได้ครับแล้ว
เดี๋ยวว่าแต่ว่าต้องมีการเช็คของนิดนึงการเช็คของนิดนึง เช็คของ
ของ
ใช่ว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
ได้ครับผมต้องทำไง
โลมาส่งโลมาเดี๋ยวข้าขับรถไปส่งโล
ส่งโลไง
หยิบโทรศัพท์แล้วก็ส่ง location ไงโทรศัพท์เป็นหรือเปล่าเนี่ย
ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เจอเบ
เอ็งคลายลิ้นก่อนฟังไม่รู้เรื่อง
เพื่อเชลเลแพ้เบ เออ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่
ผมเจ็บมากขอโทษครับไม่มันส่งโลยังไงโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
มันส่งโลยังไงอ่ะ
มาส่งโลพี่ชายต้องมีข้อความคนที่จะส่งก่อนอะพี่ชาย
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่
อ๋อ
โลโลโลเมื่อกี้สัญญาณไม่ดีว่ะพี่
มันส่งโลยังไง ส่งโลยังไง
มาเดี๋ยวผมสอนนี่
เอ้ยเราเองจะตะโกนทำไมวะเฮ้ย
วางก่อนวางก่อน
อ๋อครับ
พี่ชายจะส่งหาใครพี่ชายกดตรง Messenger อะ
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วพี่ชายก็ไอ้ตรง Messenger พี่ชายมีข้อความคนที่พี่ชายจะส่งให้หรือเปล่า
อ๋อให้กรอกเบอร์ใช่ไหม
มีไหมฮะ ใช่ครับกรอกเบอร์ที่จะส่งทีไปให้คนนั้น
120449ใครมาโทรนะวะ
ไปโทร
ฮัลโหล
บอกว่าไอ้ส่ง location ไว้
กำลังจะส่งอยู่ใจเย็นๆลูกพี่ผมก็ให้เขาสอนอยู่
เก
มาเดี๋ยวผมไปส่งพี่ชายนะไป
ลูกน้องเกแค่นี้แค่นี้
ครับ
เบอร์อะไรครับบอกเขาเบอร์อะไร
เกครับเก
เขาเบอร์120449ใจร้อนจริงๆเลย <laughs>
โอเคผมส่งไปให้แล้วเดี๋ยวเขาก็มาพี่ชายรออยู่นี่แหละ
โอ้ใจดีมากเลยครับพี่ชายขอบคุณมากเลย
ขอโทษนะฮะที่ชน
ไม่เป็นไรครับคนบ้านเดียวกัน
ครับ <chuckles> คนบ้านเดียวกันด้วย
ฮัลโหลครับพี่ชาย
สวัสดีครับผม
อันนี้ใช่พี่ชายที่โทรมาหาผมเมื่อกี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมเอง
โอ้สวัสดีครับอันนี้สนใจจะสมัครมาเป็นเด็กข้างไข่ของผมใช่หรือเปล่า
ผมอยากทำงานผมเพิ่งมาที่นี่
โอ้เองเป็นเด็กใหม่สินะ
ใช่ครับ
เข้ามาประเทศนี้ครั้งแรกงั้นหรือ
ครั้งแรกเลยเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้เลย
อ๋อครับ แต่เองมีอะไรบ้างในตัว
ผมเข้ามาผมก็มีรถหนึ่งคัน
แต่
มีแล้วก็
เอง
มีเหล็ก1อัน มีสเต็ก5อัน มีเศษเหล็ก3อัน มีกัญชา1อัน มีเศษแร่1อัน มีโทรศัพท์1อัน มีทอง1อัน มีกัญชา1อัน
เองก็จะบอกให้หมดทั้งกระเป๋าเลยหรือไง
ก็พี่ถามว่ามีอะไรบ้างผมก็ตอบ
อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าในข้างไข่ของข้า
นี่อันนี้ฝั่งซ้ายผมไปฝั่งขวาได้ไหมนี่
อะไรนะครับ
ขอเป็นเด็กข้างไข่ฝั่งขวาได้ไหม
อ๋อได้พี่แต่ว่าคุณสมบัติของผมคือว่าต้องใหญ่นะพี่แต่ว่าถ้าไข่เล็กนี่ไม่เข้าพวกพี่
ไข่ใหญ่ครับไข่ใหญ่
ใช่ครับแต่ว่าผมต้องมีการ ทดสอบขอดูของหน่อยได้ไหมครับเช็คของเช็คของโอ้ยโอ้ยพี่
ขับก่อนหรือเปล่า ได้ครับได้ ผมไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
อุ้ยเปิดไข่เลยเหรอ
<chuckles> เอาพี่ชายไม่เปิดเหรอพี่ชาย
ไหนไหน ไหนทำมือเป็นรูปตัวเอ็มดิ
ตัวเอ็ม
ใช่ใช่ใช่
นี่ไข่
ยีดเฮ้ยพี่ชายใหญ่จริงวะพี่
นิดหน่อยนิดหน่อย ถูกใจใช่ไหมล่ะ
ไปสุดๆเลยพี่แต่เล็กกว่าผมหน่อยหนึ่งพี่ไหนขอดูของพี่อีกรอบดิพี่
โอ้ย
โอ้พี่โอ้ย เฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่พี่พอดีว่าแก๊งผมมันใหญ่หมดไงพี่แบบว่าจะเจอแบบคนเล็กมันก็ไม่ได้ไงพี่เฮ้ย
เออ ต่อยผมทำไมผมอยากได้ตังค์
เอาบ้ารถหายอันนี้คือเอาบ้าของข้า
อ๋อ
ชื่อ
สวัสดีครับ
ป๊าเลยครับ
ชื่อ
เจ้านาย
ชื่อหวังตี้
สวัสดีครับเจ้านาย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อหวังตี้
หวังซี่
ใช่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 หวังตี้หวังตี้
ชื่อพอเราะไพเราะจังเลย
อ่าใช่แล้วส่วนข้าชื่อโซอี
โซฮี
ใช่นะข้าชื่อโซอีแล้วส่วนนั่นชื่ออะไรอะอะไรอะซากูลาลู ชื่อเฮียครับเนี่ย
ผมชื่อซากุระรูมองเฮ
ซากุราลูมองเฮโอ้โหแม่งก็ตั้งซะยาวเชียวคุณนึกว่าบ้านเลขที่
มองเฮ มองเฮเป็นนามสกุลหรือเปล่า อ่า มา
นี่ป้าคนนี้เขามาสมัครเป็นลูกน้องผมครับเขาชื่อซาเลยนะ
ผม ชื่อซากุราฮูฮองเฮ
อากูลาฮู
ซากุราอู
เรามาจากไหนเนี่ย
สาคู
ผมเพิ่งมาจากไอ้แถวโซนอเมริกา
ลาดกระบังซอย5
เมื่อกี้ผมเปิดโพสต์รับสมัครครับแล้วเขาก็มาสมัครครับ
ผมอยากมีตังค์ผมอยากมีเงิน
ใช่ แต่ว่าก่อนอื่นที่จะมาเป็นลูกน้องของข้ายังต้องไปกดตังค์ในเดียมาให้ข้าก่อนมันข้าสมัคร
มีค่าสมัครด้วยเหรอ
เนี่ยครับเป็นค่าสมัครครั้งแรกครับ
เท่าไหร่ดีเท่าไหร่นี่
เอ่อ10,000 10,000 ครับ
โห
10,000
เนี่ยตู้ ATM อยู่ตรงเนี้ยพี่ชายครับตรงนี้พี่
ไม่มีเลยนี่ในบัญชีไม่มีเลยนี่
ถ้างั้นก็ไม่ได้ครับพี่
อ๋อ
10,000
นี่ตรงนี้พี่หรือว่าจะโอนก็ได้พี่190 1909ครับ
เดี๋ยวผมไม่กดมาให้นะแล้วผมจะได้เงินเดือนเท่าไหร่
ป้าเงินเดือนเท่าไหร่เดี๋ยวป้าหรือว่าเราต้องสัมภาษณ์ก่อนป้า
นะ สัมภาษณ์ก่อนดิสัมภาษณ์ก่อนผ่านเปล่า
อ่ะ
โอเคงั้นการสมัครครั้งแรกการสอบสัมภาษณ์10,000ครับ
ผ่านเปล่า
นี่ขายตรงหรือเปล่า
ไม่ได้ขายตรงครับ
ไม่ใช่ครับ
ก็ เลขอะไร
มันต้อง 1909 ครับ
รับเงินสดหนูรับเงินสด
เงินสดครับเงินสด
ค่าสมัครต้องจ่ายเป็นเงินสดนะครับ
ผ่อนจ่ายได้ไหม
ใช่ครับ
ผ่อนจ่ายไม่ได้ครับมันต้อง
ไม่ใช่ครับ
เป็นก้อนครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ยให้จริงเหรอ
เฮ้ยอันนี้มัน5,500ไม่ใช่เหรอพี่ชาย
เออมันต้อง10,000ครับมันต้อง10,000ครับ
ใช่ครับ
ผมไปกดตังค์เพิ่มก่อน
เขาเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าเขามีเงินไม่ถึงหมื่นหรือเปล่า
ไปครับตรงนี้ครับอันนี้ใช่ATM หรือเปล่าวะป้าเฮ้ยตรงนี้มันกดไม่ได้ครับ
ผมติดไว้ก่อนได้ไหม
เอ้ยงั้นไปขึ้นรถไปเบิกรถดิอันนี้พี่ชื่ออะไรนะพี่
โทนี่ครับโทนี่
ต้องมีท่าเดิน
พี่ชายรู้หรือเปล่านี่ว่าพี่ชายโดนบิดแล้วนี่พี่ชายให้เขาไปเท่าไหร่
ผมให้ไป5,000ผมไม่รู้ต้องทำงานอะไรที่นี่
แล้วพี่ชาย แล้วพี่ชายให้เขาไปทำไม
ผมอยากทำงานนะผมเพิ่งมาผมก็ไม่รู้เขานึกว่าจะรวย
มันมีงาน
ผมก็ ตั้งตัว
งานมันไม่มีรวยทางลัดหรอกพี่ชายมีแต่แบบต้องทำงานอะรอบเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่มีคนแนะนำ
อ๋อพี่ชายก็ถามผมก็ได้ไหมล่ะ
เขารับสมัคร ผมไม่รู้เขาเห็นเขาโพสต์รับสมัครลูกน้องผมก็อยากมีตังค์
เอาไปลองทำงานดูพี่ชายไป
ไอ้หนุ่มขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ขึ้นรถพี่ครับขึ้นรถพี่เดี๋ยวผมพาไปหาตู้ ATM พี่
นะครับ
เดี๋ยวครับพี่ขึ้นรถเลยพี่
แล้วผมต้องทำยังไงบ้างวันหนึ่ง
นี่ว่า นี่เลยครับเดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนพี่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ
อ่าใช่ แต่แรกไว้กดตังค์ก่อน
เราตบตังค์กูละมั้งเลย
ว่าแชร์มาจากประเทศอะไรครับพี่
ผมเพิ่งมาจากแอฟริกา
โอ
แต่หน้าเหมือนอิน้เดียเลยนะ
<laughs> ใกล้ๆกับอินเดียน่ะ
เหมือนคนละโยกกันเลยนะ ตู้ATM ไปเลยเบิร์ฮาคามเลย
ไปพี่
ตู้ ATM
เบิร์ฮาคามเลยครับ
ตรงนี้พี่ตรงนั้นมันตู้หลังรถพี่ไม่ใช่ครับตรงนี้พี่
มันกดตรงไหน
เออมันจะมีอีให้กดครับกดนี้เลยพี่
ทั้งหมดกี่บาท
เออกดมีอีก5,000พี่
นี่โกงกันหรือเปล่านี่เมื่อกี้ให้ไป 5,500 นี่
ได้ด้วยพี่ เออ อ๋อ
ผ่อนจ่ายไม่ได้ครับ
เฮ้ยให้จริงเหรอ
โอ้ใช่ครับพี่พอดีว่าผมไม่ค่อยเก่งเลขเท่าไหร่พี่4,500พี่ส่วนพี่ชายอีกคนนึง10,000พี่ถ้าพี่สนใจอยากจะสมัครมาเป็นลูกน้องผมนะพี่
อย่าโกงนะ
โอเคพี่
ได้อะไรบ้างครับนี่ลูกน้องนี่เป็นได้อะไรบ้างนี่
เออเดี๋ยวนั้นเรื่องรายละเอียดต้องไปคุยกันบนรถครับพี่
มาขอดูก่อนได้ไหมนี่ไม่มีตังค์เลยนี่
ครับ 1909 ครับพี่
ในบัญชีก็ไม่มีนี่
เอาพี่ทำไมถึงไม่มีอะครับ
มีศูนย์บาทนี่ เป็นคนจนครับมาถึงก็ไม่มีตังค์เลย
งั้นมีเท่าไหร่ครับพี่
มีอยู่272 บาทครับนี่
งั้นพี่ชายอยู่ที่นี่แล้วกันนะครับผม
พี่ชายอยู่กับผมไหม
ได้เหรอพี่
ผมให้ตังค์เข้าไปหมดแล้ว
พี่ไปขอคืนเลยไป
บ้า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 ครับมีคนสมัครมาเป็นลูกน้อง
บอกไม่สมัครแล้วไป ผมมาทำงานไป
ทำไงอะ
โอ้ลูกน้องไงเนี่ยบ้าเอาไม่มีตังค์อะบ้า
ผมเสียตังค์ไปแล้วนี่ผมไม่ได้ยัง
ขอไปขอคืนกับพี่ชายก็ให้ง่ายเกิน
ผมไม่รู้ผมอยากตั้งตัว
ไปไปไปงั้นคนเดียวครับเตรียมพี่ชายขึ้นรถครับ
ตั้งตัวด้วย
ผม
พี่ชาย
ได้ตังค์เท่าไหร่เดือนผมเท่าไหร่
ครับ พี่ชายเดินตามผมมาพี่
ผมจะได้ตังค์เท่าไหร่
งั้น พี่ชายเอาเบอร์พี่ชายมาหน่อยพี่ชายเสื้อดำ
เอาแล้วป้าผมไปไหนหรอครับ
118803เลยเบอร์ผม ได้แล้ว
118803ใช่ไหม เห็นไหมฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
โทรศัพท์ผมเอง
อ๋อเสียงโทรศัพท์
ยังไงก็มีอะไรก็โทรมาหาผมนะ
อ๋อขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับแล้วเจอกัน
แล้วครับ
ขอให้สนุกนะนี่
ครับจะไม่หลอกกันใช่ไหม
ไม่ได้หรอกครับไปพี่ขึ้นรถพี่ ไปขึ้นรถเลยพี่ชายแล้วเมื่อกี้พี่ชายมากับใครอะพี่
ไม่รู้จักเขาชนผมแล้วเขาช่วยผม
ใช่เหรอเอ้ยเขาเป็นคนดีจริงๆเลยพี่
แล้วผมต้องทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพาพี่ชายไปหาเงินพี่แถวว่าหนทางรวยพี่
หนทางรวยเหรอ
ใช่ครับ
เรามีอาวุธยังไงอ่ะ
เขาเพิ่งเข้ามาเองบ้า
ใช่เหรอมึงเอามาเองเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้
ถามว่าผมมีอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมมี
กัญชา1 ขวดผมมีกล่องซ่อม5 กล่องแล้วก็ผมมีติ๊กกี้2 อันแล้วก็หนึ่งทองโทรศัพท์1 เครื่องแล้วก็ใบกัญชา1 อันเศษแร่1 อันเศษเหล็ก3 อันสเต็ก5 อันเหล็ก1 อัน
เดี๋ยวบอกจบแล้วเราบอกนะครับเดี๋ยวผมนอนรอ
อ๋อ
หมดแล้ว
พูดซะเยอะเลยเหนื่อยไหม
เอาเงี้ยเราพาเขาไปนี่แบบพาไปแบบไปขอตังสาวดีกว่าปะ
เฮ้ยดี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 พี่เมื่อกี้ผมเช็คคอแล้วพี่แม่งใหญ่จริง
ขอตั้งสาวเหรออันนี้คืองานของผมเหรอ
เออ
ใช่ครับนี่เลยคือปกติป๊าป๊าแบบป๊าป๊าของผมจะไม่ค่อยอยู่ไงหน้าที่ของเองก็เลยคือแบบว่าคอยขับรถให้ข้า
เออ เออ เออใคร ขับรถไปหาสาวไง
อ๋อ
ใช่แบบว่าเป็นองรักษ์ให้ข้าแล้วก็ไปทำงานกับข้า
เออ
แล้วอย่างนี้เขาจะให้ตังค์เหรอ
งั้น ใช่
ก็ได้เป็นปูนสายไฟไง
ผมพูดไม่เป็น
พูดไม่เป็นเหรอทำเสียงหล่อเป็นไหมเนี่ย
ไม่เคยทำผม
ลองลองลอง ลองดัดเสียงได้ว่าลองแบบดัดเสียงได้ว่า
ดัดเสียงยังไงผมไม่เคยทำเลย
แบบสวัสดีครับสวย
เออทำเป็นเปล่าพี่
สวยมีหัวใจเออทำเป็นอย่างนี้เป็นแบบดัดเสียงหน่อยอ่ะ
boxing เหรอพี่สาวสาวสาวๆเมืองนี้เขาชอบแบบว่าผู้ชาย
เออ
boxing พี่
เออ
ผู้ชายบ้องซิ่ง
แบบ
ใช่บ็อกซิ่ง
อ่ะ ฮัลโหลตัวเรือขอตรงนี้พี่
<laughs> หนูแม่งเสียงตลกดีว่ะเฮ้ย
ยังไงนะ มันทำยังไงอ่ะนอนข้างอ๋
เฮ้ยอันนี้มันหนทางรวยนะพี่พี่พี่สาคูอันนี้มันหนทางรวยนะพี่
อ
โทษทีครับโทษทีครับ
พี่ชายชื่ออะไรนะชื่อไม่งโคตรเรียกยากเลยบ้า
ชื่ออะไรนะ
เปิดดูไป
หนุ่มหนุ่มหนุ่มชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนี้
ซากุระอุเหรอซากุระรุเหรอ
ซากุระลู
ลากูลาลู
อ่า
สาคูสาคู
ก็ค่ะ
ไม่
ตอนนี้กูหิวสาคูแล้ว
ไม่ใช่สาคู
ตอนนี้กูหิวสาคู
ซาคู ไม่ใช่ซาคูลาลู
ซากุระลู
ตั้งชื่อให้พี่ชายวะพี่
ใช่
อ่าเฮ้ยเขาเป็นคนในนี่ไงคน
อ๋อเป็นชื่อต่างประเทศ
อินเดียใช่ปะ
ถามกูบ่อยด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ใช่ปะ
ใช่แล้วผมอยู่แอฟริกาใต้ออกตกหน่อย
เอ๊ะนี่ผมจะมีลูกน้องเป็นลูกครึ่งเหรอวะป้า
เจ๋ง
เอ๊ะ พูดตึงเลยวะแบบไปไหนอย่างงี้แบบว่ามี
ต้องให้เงินเดือนผมนะผมจะได้เงินเดือนเท่าไหร่
โดนเกง นี่ป้าเข้าไปในตลาดเดี๋ยวเราให้เขาลอง test งานแรกเลยเองต้องไปเอาตังค์มาคืนให้ได้5,000 5,000เองเดินไปขอเขาเลย
ขอใคร
ไหนนะ
ขอสาวดิขอสาวขอสาวป้าหาสาวดิ
ผมทำไม่เป็นผมกลัวโดนด่า
เฮ้ยไม่มีใครทำเองหรอก
นี่งั้นมานี่ก่อนเลยมาแบบตลาดกลางคงแบบคนเยอะไป
ครับ
เราลองไป test งานหน้านี่ก่อนหน้าแลนด์เขียวก่อน
อ๋อโอเค
เราลองไป test งานหน้าแลนด์เขียวกัน
เราต้องเริ่มจากแลนคนน้อยๆก่อนใช่ป่ะครับ
แลนด์คนน้อยๆถ้าเขาทำได้นี่คือผ่านเลยนะ
ผมเสียตังค์ไปแล้ว10,000
เนี่ยครับ
บาท
เนี่ยเดี๋ยวข้าพายังมาหาคืนนี่ไง
เออ มานี่มา
เนี่ย
มา
เช้าเช้าเช้า หาเช้าเลยคนไหนวะ
พี่หวังพี่หวังเช็ดรถไหมพี่
ไม่
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว
นี่พาเด็กมาทำงานเนี่ยพาเด็กมาทำงานเนี่ย
พี่ครับคนนี้เป็นลูกน้องใหม่ผมครับพี่ชื่อสาคู
ไม่ใช่สาคู
ชื่ออะไรนะ
ซากุรารุ
สาคูลาดูใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่
พี่
เช็ดได้ไหมครับ
ซากุรารุ
พี่สวัสดีลูกน้องผมยัง
ฮะ แล้วสวัสดีลูกน้องเลยเหรอ
ครับพี่ไม่มัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
เรียกว่าซากุรารุก็ได้สั้นๆ
โอเคครับโอเคครับโอเค
แต่ว่าตอนนี้แบบลูกน้องผมมันยังพูดไทยไม่ค่อยชัดไงพี่มันเพิ่งมาจากต่างประเทศพี่ พี่แดงครับวันนี้ลูกน้องผมครับ
ไหนครับไหน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อซาคูคาลู
อะอะไรนะ
ชื่อซากุรารุ
เออใช่ใช่ใช่ครับ
สาคู
ชื่อซากุ
ซาคูลาลูคาลู
รารุ
สาคูทารูสาคูทารู
ใช่ครับพี่ซาคูคาลู นี่พี่เขาเพิ่งมาเข้าประเทศครั้งแรกเลยพี่
ใช่เหรอ
เขาลาลูลาลูหนูไม่ใช่คาลู
เออเออนั่นแหละครับพูดไม่ค่อยจะถอก
อ้าว ลูกน้องเองภาษาอะไรวะจำชื่อลูกน้องเองไม่ได้
เฮ้ยผมเพิ่งรับสมัครมาครับพี่
อ๋อสาคูกาลู
ใช่ครับ
สาคูลาลู
ซากุรารุ
สาคู
ใช
ครับซากุรารุ
่
สาคูลาลู
นี่ซากุรารุมองเฮ
อะไรนะหมองไหนอะไรนะ
มองไหน
มองเฮมองเฮซากุระรุมองเฮครับผม
สาคูลาลูมองเฮ
สาคูลาลู
ครับ
อ่า
มองเฮ
เราคุยไม่รู้เรื่องหรอก
แล้วเขาเพิ่งมาใหม่อะพี่พอจะมีอะไรให้เขาสักนิดนึงไหมพี่
มีอะไร มีไปปล้นมาเลย
เฮ้ยใช่เฮ้ยใช่เหรอพี่
ใช่ใช่
โอ้ใจดีจังเลย
เพิ่งไปปล้นมาเลยอะ
ใจดีกับสาคูจะสาคูจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยปล้นได้250เนี่ย
เฮียพูดเป็นเล่น โอ้
เอาไปเลย
บ้าบ้า
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่จะดีอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณมากมากเลยครับใจดีกับทางคุณมากมาก
ข้างในข้างในเนอะลงข้างในประมาณนี้
มันทำไงต่อวะ
ไปไปไปพี่ไปพี่มาข้างในพี่ขอบคุณมากพี่แดงครับใจะดีจัง
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่แดง
เลยพี่ขอบคุณครับ เฮ้ยป้าป้า
ทำเสียงหลอนเป็นไหม
ผมทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นจริงเหรอ
จริงๆครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวลองทำดิ
แบบ สวัสดีครับสวยสวัสดีครับสวยไม่หวาน
ทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวป้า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 สอนดิ
ใจครับ เออแบบ
เฮ้ยวิธีรวยนะพี่ชายแต่ว่า
เธอเธอพอมีเงินให้เราว่า
ถ้าอยากจะมีตังค์ ต้องแบบ boxing พี่
เออ ต้องแบบสวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่พี่พี่เกือบได้แล้วพี่
สวัสดีครับ เกือบหน้านิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดเดียวพี่อีกนิดเดียวอีกนิดนึงพี่
อ่ะ พูดพูดพูดไม่พูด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 ตามพูดตามมา
เอาพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ พูดแล้วพูดแล้ว เฮ้ยให้มันชัดกว่านี้หน่อยให้มันชัดกว่านี้แบบออกเสียงหน่อยว่าแบบ
พี่ใกล้เคียงพี่ใกล้เคียงใกล้เคียงพี่อีกนิดนึงพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ ไม่ไม่ไม่พูดให้มันชัดกว่านี้หน่อยแบบออกเสียง เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวนะก็จะ สวัสดีครับอย่างเงี้ย แบบเราต้องกระแทกหน่อยเน้นเสียงหน่อยครับ
เฮ้ยใกล้เคียงพี่เกือบได้แล้วพี่อันนี้พี่เกือบรวยแล้วเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้พี่ได้2,000พี่เสียงรอบนี้พี่ได้ 5,000แล้วพี่
ของ ลอง5,000หนึ่ง
ได้พี่เกือบหมื่นแล้วพี่ มึงขายลิ้นหนูมาก่อนดิพี่
คันนี้ก่อนคันนี้ก่อนคันนี้ก่อน
เฮ้ยโทษทีครับ เดี๋ยวอันนี้มึง boxing หรือว่ามึงค้างเตี๋ยวเนี่ย
ทางเสียวเฉยลูก
ผมพูดไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้ยังพูดช้าอยู่เลยแบบใช่ครับสวย
เฮ้ยใช่ใช่ครับสวัสดีพี่
อ่ะไหนลองพูดว่าสวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ยก็พูดได้นะพี่
เออก็พูดได้นี่ก็
เออ จริงพี่เอ้ย
แล้วคราวนี้เรากระแทกเสียงหน่อยสวัสดีครับ
ใช่
อีกนิดนึงอีกนิดนึงสวัสดีครับ ได้ครับ เดี๋ยวเพียตามมันแล้วเนี่ยลูก
เฮ้ยกำได้แล้วพี่อีกนิดเดียวครับ
อ่านิดนึง
เฮ้ยนี่แหละไปป้าได้แล้วแหละ
อ่า
นี่แหละได้เลยครับ
อ่า
skill แบบสาวหลงเลยบ้า
เจ๋งเจ๋งเลยอ่ะ
ไปพี่ขึ้นรถเลยพี่ไป